เทศบาลตำบลท่าสาย ตั้งอยู่เลขที่ สามเจ็ดเจ็ด หมู่ที่ ห้า ตำบลท่าสาย อำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงราย โดยตำบลท่าสายแยกการปกครองมาจากตำบลสันทราย เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ตามประกาศในราชกิจจานุเบกษา ลงวันที่ ห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด และได้รับจัดตั้งเป็นเทศบาลตำบลตามประกาศกระทรวงมหาดไทย ลงวันที่ สิบสาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีพื้นที่รับผิดชอบ หกสิบสี่ ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ สี่หมื่น ไร่ มีจำนวนหมู่บ้านในเขตการปกครองทั้งสิ้น สิบสาม หมู่บ้าน มีจำนวนประชากรรวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยแปด คน แยกเป็นชายจำนวน ห้าพันสองร้อยเก้าสิบเก้า คน หญิงจำนวน หกพันเก้า คน และมีจำนวนครัวเรือน เจ็ดพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด ครัวเรือน โดยเทศบาลตำบลท่าสาย มีวิสัยทัศน์การพัฒนาคือ เน้นคุณธรรมนำการศึกษา พัฒนาคุณภาพชีวิต เพิ่มผลผลิตเศรษฐกิจพอเพียง และมีผลการดำเนินงานตามนโยบายทั้งหมด หก ด้านดังนี้ นโยบายด้านที่หนึ่ง ด้านการสาธารณสุขและการกีฬา มีการเสริมสร้างสุขภาวะที่ดีให้กับประชาชน ส่งเสริมการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ สนับสนุนและส่งเสริมการกีฬาเพื่อให้มีสุขภาพอนามัยที่ดี ส่งเสริมความรู้และการให้บริการสาธารณสุข ตลอดจนการส่งเสริมสุขภาพอนามัย การป้องกันและแก้ไขปัญหาโรคต่างๆ นโยบายที่สอง ด้านเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว ส่งเสริมการดำเนินงานตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมอาชีพเพื่อเพิ่มรายได้และลดรายจ่ายให้กับประชาชน ส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรผสมผสานเกษตรอินทรีย์และอาหารปลอดภัย ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงนิเวศและพัฒนาสินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ นโยบายที่สาม ด้านโครงสร้างพื้นฐาน ดำเนินการช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้งและขาดแคลนน้ำ เพื่อตอบสนองปัญหาและความต้องการของประชาชน พร้อมทั้งพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน โดยส่งเสริมให้มีระบบการคมนาคมและการขนส่ง ส่งเสริมสนับสนุนให้มีระบบไฟฟ้าสาธารณะและประปาหมู่บ้าน นโยบายด้านที่สี่ ด้านสังคมการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ส่งเสริมการศึกษาทำนุบำรุงศาสนาและอนุรักษ์ฟื้นฟูศิลปวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีและภูมิปัญญาท้องถิ่น นโยบายด้านที่ ห้า ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีการจัดการขยะมูลฝอยในชุมชนอย่างเป็นระบบ ดูแลและรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม แก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่า การจัดการสิ่งแวดล้อมและมลพิษต่างๆ ตลอดจนการดูแลและบำรุงรักษาป่าไม้และที่ดิน นโยบายด้านที่ หก ด้านการเมืองและการบริหาร การบริหารงานโดยใช้หลักธรรมาภิบาลส่งเสริมให้ประชาชนทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาท้องถิ่น เสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชนให้สามารถพึ่งพาตนเองได้ พัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความสามารถในการปฏิบัติงานให้มีประสิทธิภาพ ส่งเสริมให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับประชาธิปไตยและการเลือกตั้ง ตลอดจนการรณรงค์ปกป้องสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ จากการทุ่มเทแรงกายแรงใจร่วมกันดำเนินการตามนโยบายที่วางไว้ ทำให้เทศบาลตำบลท่าสายได้รับรางวัลมากมาย นับเป็นความสำเร็จที่เกิดจากความร่วมมือกันของทุกฝ่ายที่มีเป้าหมายร่วมกันที่จะพัฒนาตำบลท่าสายให้เป็นเมืองที่น่าอยู่และมีการพัฒนาอย่างยั่งยืนต่อไป